และลายนิ้วมือที่ปรากฏอยู่บนสิ่งของเหล่านั้นเนี่ยก็ยังตรงกันกับ aileen wuornos อีกด้วยทำให้ในตอนนี้ตำรวจได้เริ่มออกตามหาตัวเธอมาสอบสวนและออกประกาศจับแล้วนะครับ สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับผม diamond phachara ในลึกลับจับมาเล่า EP ที่ 70 นะครับก่อนอื่นเลยต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาติดตามกันใหม่และเพื่อนๆที่คอยติดตามกันอยู่เป็นประจำในทุกๆ EP ด้วยนะครับวันนี้เราก็เดินทางกันมาจนถึง EP ที่ 70 ไปกันแล้วนะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆที่คอยสนับสนุนติดตามมาอย่างยาวนานโดยตลอดนะครับวันนี้เนี่ยเรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าเนี่ยมันก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆอีกแล้วนะครับซึ่งเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมของฆาตกรหญิงรายหนึ่งที่มีชื่อว่า aileen wuornos นะครับซึ่งไอ้ตรงนี้มันก็มีบางคนอ่านว่าวูนอสบ้างวอนอสบ้างนะครับเธอคนนี้นะครับเป็นฆาตกรหญิงที่ทำงานเป็นคุณโส แล้วเธอเองนะครับก็ทำการฆาตกรรมลูกค้าของเธอไปถึง7รายด้วยกันซึ่งในทุกๆคดีที่เธอก่อลงไปนะครับเธอได้ให้เหตุผลว่าเธอเนี่ยถูกลูกค้าหรือว่าเหยื่อของเธอนะครับทำการข่มขืนเธอก่อนเธอจึงลงมือฆาตกรรมเพื่อป้องกันตัวเองนะครับแล้วเหตุผลที่ว่าทำไมเธอเนี่ยถึงทำการป้องกันตัวเองซ้ำซ้อนอย่างนี้เนี่ยถึง 6-7 ครั้งเลยทีเดียวนะครับซึ่งปริศนาตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะไปดูกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับคดีฆาตกรรมของเธอคนนี้นะครับทำไมเธอถึงอ้างว่าเธอป้องกันตัวเธอป้องกันตัวจริงหรือเปล่าหรือเป็นเพียงแค่ต้องการที่จะหลบเลี่ยงความผิดหรืออีกอย่างนึงก็คือเธอมีความผิดปกติทางจิตหรือเปล่าเราก็ไปรอติดตามกันใน EP 70 ในวันนี้ได้เลยนะครับในวันนี้นะครับผมมีขนมจากร้านหยกสดนั่นเองซึ่งร้านนี้นะครับจะเป็นร้านเกี่ยวกับขนมไทยโดยเฉพาะเลยทีเดียวแล้วจุดเด่นของร้านนี้นะครับก็คือนำเอาใบเตยสดๆหรือว่าใบเตยแท้ 100% เนี่ยมาทำเป็นขนมในรูปแบบต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นขนมเปียกปูนน้ำกะทิเหมือนกับในจานนี้นะครับนี่ใบเตยแท้ 100% แล้วก็ราดด้วยน้ำกะทิพร้อมกับเอางาที่ถูกคั่วมาแล้วนะครับมาโรยอยู่ด้านบนเนี่ยแล้วเขาก็ยังมีเมนูอื่นๆอีกมากมายเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างบัวลอยที่เราเคยกินบัวลอยน้ำขิงใช่ไหมแต่อันเนี้ยจะเป็นใบเตยที่ถูกปั้นมาเป็นก้อนนะแล้วก็ราดด้วยน้ำกะทิอีกทีหนึ่งซึ่งบอกเลยว่ามันมีกลิ่นหอมมากๆเลยทีเดียวนะครับร้านนี้นะครับเขาทำสดใหม่ทุกวันเลยทีเดียวอยากให้เพื่อนๆได้กินอ่ะมันหอมมากๆเลยทีเดียวเนี่ยอันนี้คือทางร้านเนี่ยเรียกให้แก๊ปมาส่งจากตอนที่เพิ่งทำเสร็จเลยนะแล้วก็เอามาให้ผมรีวิวในวันนี้เลยทีเดียวขออนุญาตกินก่อนนะครับ คืออันนี้พูดแล้วเดี๋ยวจะหาว่าโมนะพอเรากัดลงไปใช่ไหมแล้วตอนที่เราเคี้ยวอ่ะด้วยความที่ว่ามันเป็นใบเตยแท้ 100% เนี่ยกลิ่นของมันเนี่ยคือหอมขึ้นมาในจมูกตลอดเวลาที่เราเคี้ยวเลยนะแล้วความสดของกะทิเขาเนี่ยก็คือแบบกลิ่นหอมของ งาคั่วกับกะทิแล้วก็ใบเตย คือผมเนี่ยอยากให้เพื่อนๆเนี่ยไปหามาลองชิมดูกันได้นะครับสำหรับร้านหยกสดนะ ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถเข้าไปสั่งกันได้ที่ LINE แอดตามที่ผมลงด้านล่างนี่นะครับหยกสดใบเตยนี่ก็สามารถแอดไปเลย แล้วก็สั่งให้ Grab มาส่งที่บ้านได้เลยนะ เพื่อนๆจะได้แบบได้กินสดๆใหม่ๆ หรือว่าใครที่สะดวกที่จะไปซื้อจากสาขาก็ได้นะครับ เพราะว่าเขามีทั้งหมด 5 สาขาด้วยกัน ก็คือจะมีสาขาสาทรฟิวเจอร์พาร์ครังสิตพารากอนห้วยขวาง บางแค คือมี 5 สาขาเพื่อนๆเนี่ยสามารถไปซื้อเอาที่หน้าร้านก็ได้จะได้มีเลือกรับดูรับชมอยู่หลายๆ รูปแบบด้วยกันนะว่ามันมีอะไรกันบ้างเนี่ยเขาก็จะมีการฟอยล์มาอย่างดีเลยนะ แล้วก็แพ็กเกจมาให้อย่างดีเนี่ยเห็นไหมว่าปลอดภัยแล้วก็สะอาดแถมยังอร่อยอีกด้วย แถมราคานะครับก็เริ่มต้นที่ 40 บาทเท่านั้นเอง ผมก็ฝากเพื่อนๆเข้าไปสนับสนุนกันด้วยนะครับสำหรับร้านหยกสดใบเตย เข้าไปที่ LINE แอดนี่เลย แล้วก็สั่งมาเลย จะได้กินกันแบบอร่อยอร่อยในช่วงปิดโควิดนี้นะครับ แล้วด้วยความที่ว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่ติดเหลืองจากการที่ทำเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมนะ ดังนั้นก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมแค่นี้ก็ดีใจแล้วนะครับ ผมก็จะได้ทำ EP ใหม่ๆ มาให้เพื่อนๆรับดูรับชมกันอย่างสนุกสนานในทุกๆ EP นะครับ aileen wuornos เกิดเมื่อวันที่ 29 กุมภาพันธ์ ปี 1956 ในโรเชสเตอร์ มิชิแกน แม่ของไอรีนเธอเป็นคนเชื้อสายฟินแลนด์กับอเมริกา ชื่อว่าไดแอน ไดแอนเนี่ยตอนที่เธออายุได้ 14 ปี เธอก็ได้แต่งงานกับคุณพ่อของไอรีนที่ชื่อว่าลีโอ ในวันที่ 3 มิถุนายน ปี 1954 ซึ่งในขณะนั้นเขามีอายุเพียงแค่ 16 ปีเท่านั้นเอง ในปี 1955 ทั้งคู่ก็ได้มีลูกชายด้วยกันชื่อว่าคีธ หลังจากนั้นอีกปีหนึ่งในปี 1956 ก่อนที่ไอรีนจะเกิดเพียงแค่ 2 เดือนเท่านั้น พ่อกับแม่ของเธอก็ได้หย่าร้างกันไป ทำให้ไอรีนที่ไม่เคยได้เจอพ่อของเธอเลยนับตั้งแต่ที่เธอเกิดมา พอตอนที่เธออายุได้ 4 ขวบ ไดแอนแม่ของเธอก็ได้ทิ้งไอรีนกับคีธพี่ชายของเธอให้คุณตากับคุณยายเลี้ยงดูแทน แต่ทั้งคู่เนี่ยก็ไม่ได้มีประวัติอะไรที่ดีนัก ละแวกบ้านแถวนั้นเนี่ยต่างรู้ดีว่าทั้งตาและยายของไอรีนเป็นพวกติดเหล้าทำให้เธอเนี่ยก็เริ่มโตขึ้นมาอย่างมีปัญหาจากการที่ไม่มีคุณพ่อคุณแม่คอยเลี้ยงดูสั่งสอน แถมคนที่เลี้ยงเธอมาก็ยังติดเหล้าอีกต่างหาก แต่หลังจากนั้นเธอก็ได้รับข่าวว่าลีโอพ่อของเธอได้ถูกจับเข้าคุกข้อหาลวนลามเด็ก และได้ฆ่าตัวตายด้วยการผูกคอตายภายในเรือนจำในวันที่ 30 มกราคม ปี 1969 กลายเป็นว่าในตอนนี้มันยิ่งทำให้สภาวะจิตใจของเธอเนี่ยยิ่งแย่ไปกันใหญ่ จากการรับรู้ข่าวการสูญเสียพ่อของเธอเอง เมื่อตอนที่เธออายุได้ประมาณ 14 ปีเนี่ยไอรีนเริ่มทำตัวมีปัญหาตอนอยู่ที่โรงเรียนนะครับ ด้วยการเริ่มมีกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องเพศให้กับเพื่อนๆที่โรงเรียน เพื่อที่จะแลกกับบุหรี่และยาอีกด้วย เธอมักจะถูกคุณตาและผู้สมรู้ร่วมคิดคนอื่นๆ บังคับข่มขืนเธออยู่บ่อยครั้ง จนกระทั่งเธอพลาดตั้งท้องในที่สุดนะครับ ไอรีนคลอดลูกชายออกมาในปี 1971 และเด็กคนนี้ก็ได้ถูกส่งไปสถานรับเลี้ยงเด็กเนื่องจากไอรีนยังไม่บรรลุนิติภาวะในการเลี้ยงดูได้นั่นเอง ในช่วงเวลาเดียวกันนั้น ไอรีนลาออกจากโรงเรียน และคุณยายของเธอก็ได้เสียชีวิตด้วยอาการตับวายเฉียบพลันจากการกินเหล้ามากไปนั่นเองนะครับ พอในปีถัดมาที่เธออายุได้ประมาณ 15 ปีเนี่ย ตาของเธอก็ไล่เธอออกจากบ้านไปทำให้ในตอนนี้เธอต้องเริ่มหาเลี้ยงดูตัวเองด้วยการเป็นคุณโส และอาศัยอยู่ในป่าใกล้บ้านเก่าของเธอ ในช่วงปี 1974 ตอนนี้เธอกลายเป็นคนเร่ร่อน และใช้ชีวิตอยู่ไปวันๆ แถมยังก่อคดีอยู่เรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นข้อหาทำร้ายร่างกาย และการที่ทำงานเป็นคุณโสแบบผิดกฎหมาย แล้วพอมาในปี 1976 ไอรีนได้เดินทางไปยังฟลอริดา ที่นั่นเองเธอได้พบกับลูอิส แกรสเฟล ประธานชมรมเรือยอชต์วัย 69 ปี และทั้งคู่ก็ได้แต่งงานกันในเวลาอันสั้น แถมการแต่งงานของทั้งคู่เนี่ยยังได้รับการตีพิมพ์ลงในหน้าสังคมของหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นอีกด้วย แต่การแต่งงานของทั้งคู่ก็ไม่ได้ทำให้พฤติกรรมของเธอดีขึ้นเลย เธอยังคงมีเรื่องทะเลาะวิวาทภายในบาร์ทำให้ถูกจำคุกชั่วคราว และเมื่อถูกปล่อยตัวออกมา เธอก็ได้ทะเลาะกับสามีอย่างรุนแรงจนถึงขั้นลงไม้ลงมือกัน ไอรีนเนี่ยได้เอาไม้เท้าของสามีมาฟาดที่ตัวเขาจนได้รับบาดเจ็บ หลังจากเหตุการณ์นี้ทำให้ทั้งคู่เนี่ยจึงแยกทางกันไป และไอรีนก็ได้เดินทางกลับไปยังมิชิแกนอีกครั้งหนึ่ง พอเธอกลับมาอยู่ได้ไม่นานในวันที่ 14 กรกฎาคมปี 1976 ไอรีนก็ได้ถูกจับกุมข้อหาทำร้ายร่างกายคนอื่นด้วยการใช้ลูกคิวขว้างใส่หัวของบาร์เทนเดอร์ ในช่วงเวลานี้เองชีวิตของเธอมันก็เริ่มที่จะแย่ลงเรื่อยๆ จากพฤติกรรมที่เธอก่อขึ้นมาจากการใช้ความรุนแรงอยู่เสมอ แต่มันก็ยิ่งแย่ลงไปใหญ่เมื่อวันที่ 17 กรกฎาคม หรือ 3 วันหลังจากที่เธอถูกจับกุม คีธพี่ชายของเธอก็ได้เสียชีวิตลงด้วยโรคมะเร็งหลอดอาหาร แต่เธอก็ได้รับเงินจากเงินประกันชีวิตของพี่ชายของเธอเป็นจำนวนเงินถึง 10,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 300,000 บาท หลังจากที่เธอได้รับเงินมา เธอก็ได้ใช้จ่ายเงินอย่างฟุ่มเฟือยและนำเงินไปซื้อรถใหม่อีกด้วย พอมาในเดือนสิงหาคมไอรีนถูกจับข้อหาเมาแล้วขับ จึงถูกปรับเงินเป็นจำนวน 105 ดอลลาร์ หรือประมาณ 3,000 บาท แต่เธอก็ได้ใช้เงินที่เธอเหลืออยู่ไปจ่ายค่าปรับ พอมาในวันที่ 20 พฤษภาคม ปี 1981 ไอรีนถูกจับกุมที่เอจวอเตอร์ ฟลอริดา ในข้อหาใช้อาวุธปล้นร้านสะดวกซื้อ ในวันนั้นเธอได้ปล้นเงินไปเป็นจำนวน 35 ดอลลาร์ หรือประมาณ 1,000 บาท และบุหรี่อีก 2 ซอง เธอถูกตัดสินให้จำคุกเมื่อวันที่ 4 พฤษภาคมปี 1982 และได้รับการปล่อยตัวเมื่อวันที่ 30 มิถุนายน ปี 1983 หลังจากที่เธอออกมาจากคุก เธอก็ได้ถูกจับกุมอีกครั้งหนึ่ง เพราะพยายามใช้เช็คปลอมที่ธนาคารในคีเวสต์ พอมาในวันที่ 30 พฤศจิกายน ปี 1985 เธอถูกทางตำรวจตั้งว่าเป็นผู้ต้องสงสัยในการขโมยปืนและกระสุนปืนในเขตพาสโก ในวันที่ 4 มกราคม ปี 1986 ไอรีนถูกจับกุมที่ไมอามี่ข้อหาขโมยรถ และขัดขืนการจับกุมของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ตำรวจพบปืนพกขนาด .38 และกล่องกระสุนปืนในรถที่เธอขโมยมา พอมาในวันที่ 2 มิถุนายน ปี 1986 รองนายอำเภอของเขตโวลูเซีย ควบคุมตัวไอรีนเอาไว้เพื่อสอบสวนหลังจากมีผู้ชายคนหนึ่งกล่าวหาว่า เธอเนี่ยใช้ปืนข่มขู่และบังคับให้จ่ายเงินให้กับเธอเป็นจำนวนเงิน 200 ดอลลาร์ หรือประมาณ 6,000 บาท แถมตำรวจยังพบปืนพก.22 ใต้เบาะรถของเธออีกด้วย ในช่วงเวลาใกล้เคียงกันนั้น ไอรีนได้ไปรู้จักกับไทเรียมัว หญิงสาววัย 24 ปีที่บาร์เลสเบี้ยนของเดโทนาบีช ทั้งคู่เนี่ยก็ค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ขึ้นไปเรื่อยๆ จนกระทั่งคบหากัน แต่พอพ่อแม่ของไทเรียรู้เรื่องการคบหากันของทั้งคู่ จึงสั่งให้เลิกคบกัน นั่นจึงทำให้ทั้งคู่เนี่ยหนีออกมาอยู่ด้วยกันนะครับ ไอรีนที่ตอนนี้เนี่ยต้องอยู่กับไทเรีย จึงพยายามออกไปหางานทำเพื่อมาเลี้ยงดูตัวเองและไทเรีย แต่ด้วยความที่ว่าเธอไม่มีวุฒิการศึกษา และประสบการณ์ทำงานใด ๆ เลย จึงทำให้ไม่มีใครรับเธอเข้าทำงาน เธอจึงหันกลับมาเข้าสู่วงการเป็นคุณโสอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะหาเงินประทังชีวิตของทั้งคู่ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งปลายปี 1989 จนถึงฤดูใบไม้ร่วงปี 1990 เนี่ย ไอรีนก็ได้ก่อเหตุฆาตกรรมผู้ชายอย่างน้อย 6 คนด้วยอาวุธปืน ตามทางหลวงฟลอริดาในระยะเวลาเพียงแค่ 1 ปีเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งต่อไปตรงนี้ก็จะเป็นรายงานการพบผู้เสียชีวิตเหยื่อทั้งหมด 6 รายจากสิ่งที่ไอรีนได้ก่อเหตุลงไปนะครับ โดยเริ่มจากเหยื่อรายแรกก่อนเลยก็คือนายริชาร์ด มาลอรีชายวัย 51 ปี เจ้าของร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าในเคลียร์วอเตอร์ เธออ้างว่าเธอเนี่ยถูกทำร้ายร่างกายและถูกทำร้ายอย่างทารุณ หลังจากที่เขาพาเธอไปจอดรถเพื่อที่จะมีอะไรการจากการจ้างงานเธอนะครับ2 วันต่อมาตำรวจพบรถของริชาร์ดเนี่ยถูกจอดทิ้งไว้ และเจอศพของเขาในวันที่ 13 ธันวาคมภายในป่า สภาพศพของริชาร์ดเนี่ยถูกยิงหลายครั้ง แต่มีกระสุน 2 นัดเข้าไปที่ปอดซ้าย ส่งผลให้เขาเสียชีวิต เหยื่อรายที่ 2 นายเดวิดสเปียร์ส คนงานก่อสร้างวัย 47 ปีในวินเทอร์การ์เดน เขาถูกประกาศว่าหายตัวไปเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม ปี 1990 และตำรวจไปพบศพเขาในวันที่ 1 มิถุนายนในสภาพเปลือยเปล่าบนถนนหมายเลข 19 ของเขตไซตรัสฟลอริดา โดยเขาถูกยิงด้วยปืนพก.22 6 ครั้งด้วยกันนะครับ เหยื่อรายที่ 3 ชาลส์ คาร์ลเคเดน คนงานขี่ม้าวัย 40 ปี ถูกพบศพในวันที่ 6 มิถุนายนที่เขตแพสโค โดยเขาถูกยิงด้วยปืน.20 ถึง 9 ครั้งเลยทีเดียว และถูกห่อศพด้วยผ้าห่มไฟฟ้า โดยในเหตุการณ์นี้มีพยานเห็นไอรีนเนี่ยขับรถของเขาหนีไปอีกด้วยนะครับ เหยื่อรายที่ 4 นายปีเตอร์ซีมส์ พ่อค้านักเดินเรือวัย 65 ปี โดยเมื่อวันที่ 4 กรกฎาคมปี 1990 รถของเขาเนี่ยถูกพบใน Orange Spring ฟลอริดา และมีรอยนิ้วมือของไอรีนที่ด้ามจับประตูรถด้านใน แต่ไม่พบศพของปีเตอร์ เหยื่อรายที่ 5 นายเทรบอเรสนะครับ อายุ 50 ปี เป็นพนักงานขายไส้กรอกจากโอคาลา โดยเมื่อวันที่ 31 กรกฎาคมปี 1990 เขาถูกรายงานว่าหายตัวไป แต่พอมาในวันที่ 4 สิงหาคม ศพของเขาก็ถูกพบในป่าริมถนนหมายเลข 19 ในเขตแมเรียน โดยเขาถูกยิง 2 ครั้งจึงเสียชีวิตนะครับ เหยื่อรายที่ 6 นายชาลส์ ริชาร์ด ฮัมฟรีย์ อายุ 56 ปี เป็นอดีตผู้สอบสวนการล่วงละเมิดเด็กของรัฐ และอดีตหัวหน้าตำรวจที่ถูกปลดเกษียณ โดยศพของเขาเนี่ยถูกพบเมื่อวันที่ 12 กันยายน ปี 1990 สภาพศพของเขาถูกยิงที่หัวและลำตัวถึง 6 ครั้ง และรถของเขาก็ยังถูกพบในเขตสุวรรณีอีกด้วยนะครับ มาถึงในส่วนของการสืบคดีติดตามตัวของ aileen wuornos นะครับ เมื่อวันที่ 4 กรกฎาคมปี 1990 หรือว่าหลังจากที่ไอรีนได้ฆ่านายปีเตอร์ซีมส์เหยื่อรายที่ 4 ของเธอ ไอรีนและแฟนสาวของเธอไทเรียเนี่ย เธอได้เอารถของนายปีเตอร์ไปขับ จนกระทั่งไปเกิดอุบัติเหตุ จึงทำให้เธอเนี่ยทิ้งรถของปีเตอร์ไว้ที่เกิดเหตุ แล้วในเหตุการณ์นี้ก็ได้มีพยานเห็นเธอกับไทเรียเนี่ยหนีออกมา แล้วทิ้งรถเอาไว้ ประกอบกับลายนิ้วมือของเธอที่ด้ามจับประตูด้านในนะครับ แถมตำรวจเนี่ยยังได้ไปเจอทรัพย์สินมีค่าของปีเตอร์อยู่ที่โรงรับจำนำ และลายนิ้วมือที่ปรากฏอยู่บนสิ่งของเหล่านั้นเนี่ยก็ยังตรงกันกับ aileen wuornos อีกด้วยทำให้ในตอนนี้ตำรวจได้เริ่มออกตามหาตัวเธอมาสอบสวนและออกประกาศจับแล้วนะครับ จนกระทั่งในวันที่ 9 มกราคมปี 1991 หรือหลังจากที่เธอก่อเหตุฆ่ารายที่ 6 ไปแล้ว ไอรีนได้ถูกตำรวจจับกุมที่ The Last Resort บาร์ในเขตโวลูเซีย เธอได้ให้การสารภาพทั้งหมดกับทางตำรวจว่าเธอฆาตกรรมทุกเหตุการณ์ไปเพราะป้องกันตัวจากการถูกข่มขืนโดยเหยื่อของเธอนะครับ ส่วนแฟนสาวของเธอไทเรียเนี่ยรอดจากคดีเนื่องจากเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์สักเท่าไหร่ จากคำให้การของไอรีนเธอเอง และจากคำสารภาพทุกอย่างเพื่อแลกกันกับการไม่เอาผิดตัวเธอเองนะครับ โดยเมื่อวันที่ 27 มกราคมปี 1992 ไอรีนถูกศาลตัดสินว่ามีความผิดฐานฆาตกรรมนายมาลอรี่หรือว่าเหยื่อรายแรกจากคำสารภาพของไทเลียแฟนสาวของเธอเองในการพิจารณาคดีจิตแพทย์ได้ให้การกับผู้พิพากษาว่าไอรีนเธอมีจิตใจที่ไม่มั่นคงและได้รับการวินิจฉัยว่ามีความผิดปกติทางบุคลิกภาพและมีลักษณะการต่อต้านสังคมโดยเขาใช้เกณฑ์ในการประเมินจากการประเมินที่มีชื่อว่า Psychopathy Checklist นะครับเพื่อประเมินอาการทางจิตของเธอโดยเธอได้คะแนนมากถึง32เต็ม40คะแนนนะครับในรายการนี้เนี่ยจะเป็นการตรวจสอบประเมินบุคคลในรายการพฤติกรรมการต่อต้านสังคมและความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล20รายการ โดยในแต่ละรายการเนี่ยจะได้คะแนนเป็น0จนถึง2คะแนนแต่ถ้ามีคะแนนตั้งแต่25ขึ้นไปเนี่ยจะถือว่ามีอาการป่วยทางจิตนั่นเองนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยศาลก็ไม่ได้ลดโทษให้เธอนะครับเนื่องจากการก่อเหตุซ้ำแล้วซ้ำเล่าประกอบกับว่าถ้าเป็นการป้องกันตัวจริงเนี่ยทำไมเธอถึงต้องอำพรางศพรวมทั้งยังขโมยทรัพย์สินของเหยื่อไปใช้งานเองอีกด้วยนะครับจึงทำให้เธอเนี่ยถูกตัดสินประหารชีวิตในอีก4วันต่อมาหลังจากนั้นเธอก็ได้พยายามยื่นอุทธรณ์เพื่อลดหย่อนโทษหลายต่อหลายครั้งแต่มันก็ไม่สำเร็จเมื่อเธอถูกตัดสินประหารชีวิตซ้ำแล้วซ้ำอีกจากทุกคดีที่เธอก่อมากับผู้ชายทั้งหมดหรือว่าเหยื่อทุกรายนะครับเธอถูกตัดสินประหารชีวิตทุกๆคดีมีเพียงแต่นายปีเตอร์ซีมส์ที่หาศพไม่พบจึงไม่สามารถเอาผิดโทษจากเหตุการณ์นี้ได้นะครับไอรีนเนี่ยเธอถูกส่งไปจองจำที่สถาบันราชทัณฑ์ BCI ของฟลอริดาในโซนสำหรับนักโทษหญิง จากนั้นเธอก็ได้ถูกย้ายไปที่เรือนจำของรัฐฟลอริดาเพื่อรอการประหารชีวิต การประหารชีวิตของไอรีนเกิดขึ้นในวันที่ 9 ตุลาคมปี 2002 โดยเธอเสียชีวิตในเวลา 9:47 นาทีด้วยการใช้ยาพิษฉีดเข้าเส้นเลือด เมื่ออาหารก่อนตายเธอเลือกที่จะกินแค่กาแฟ1แก้วเท่านั้นนะครับ โดยคำพูดสุดท้ายของเธอก็คือ ใช่ ฉันแค่อยากจะบอกว่าฉันกำลังล่องเรือไปกับก้อนหิน และฉันจะกลับมาเหมือนกับวันประกาศอิสรภาพเช่นเดียวกันกับพระเยซู aileen wuornos นะครับ เธอเป็นผู้หญิงคนที่ 10 ในสหรัฐอเมริกา และคนที่ 2 ในรัฐฟลอริดาที่ถูกประหารชีวิต นับตั้งแต่การตัดสินของศาลสูงสหรัฐในปี 1976 ก็จบไปกันแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของ aileen wuornos คนนี้เนี่ยซึ่งบอกได้เลยว่าเรื่องราวของเธอเนี่ยจะเรียกได้ว่าเกิดจากเหตุการณ์ในวัยเด็กอีกแล้วก็ว่าได้นะที่พ่อแม่ของเธอเนี่ยยังไม่บรรลุนิติภาวะในการดูแลเธอซะด้วยซ้ำแล้วก็ปล่อยให้เธอเนี่ยโตมาอย่างเด็ดเดี่ยวแถมพ่อเธอก็ยังมีเกี่ยวข้องกับคดีต่างๆจนกระทั่งเข้าไปสู่การที่จบชีวิตตัวเองลงในคุกนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็ถือว่าอาจจะเกิดจากเรื่องราวในวัยเด็กของเธอนะที่เป็นตัวกระตุ้นที่ทำให้เธอเนี่ยลงมือก่อเหตุแบบนี้นะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มีความคิดเห็นยังไงกับคดีนี้เนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนะครับสำหรับใครที่คิดว่าเรื่องราวของเธอเนี่ยน่าจะเกิดจากการเลี้ยงดูของพ่อแม่เนี่ยก็สามารถไปคอมเมนต์ได้นะครับว่าใช่หรือว่าไม่ใช่ แล้วเรื่องราวของเธอเนี่ยก็มีเป็นหนังที่มีชื่อว่า Monster นะครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยผมก็ไปดูมาแล้ว ก็ถือว่าสนุกในระดับหนึ่งเลยทีเดียว แล้วก็ได้รับรู้ถึงแง่มุมของเธอนะว่าเธอเนี่ยทำไมถึงมากลายเป็นแบบนี้นู่นนี่นั่นก็คือเป็นประวัติของเธอโดยย่อๆนั่นเอง เพื่อนๆก็ลองไปหาดูกันได้นะหนังเรื่องนี้ไม่เก่ามากสำหรับวันนี้เนี่ยเพื่อนๆที่ชอบดูคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับแล้วก็สำหรับใครที่เข้ามาดูเข้ามาชมกันแล้วยังไม่ได้กดติดตามเนี่ยก็กดปุ่ม subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งไว้แจ้งเตือนคลิป EP ใหม่ๆของผมด้วยนะครับ แล้วไว้เดี๋ยว EP ต่อไปเนี่ยเพื่อนๆอยากจะรับดูรับชมเรื่องราวของอะไรก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนี้นะครับ ผมก็ไปไล่ทำให้กับเพื่อนๆนะ ก็อย่างคดีนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งในคดีที่เพื่อนๆเนี่ยขอมาจากทางบ้านกันนะครับ ในวันนี้ผมก็เลยนำมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังกันนะครับสำหรับ EP หน้าเนี่ยใครที่อยากจะส่งขนมมาให้ผมรีวิวหรือว่าอยากจะส่งอะไรมาให้ผมรีวิวเนี่ยก็ติดต่อมาได้เลยนะครับที่ช่องทางรายละเอียดด้านล่างที่อยู่ภายใต้คลิปนี้นะครับแล้วถ้าใครที่สนใจอยากจะ donate ให้กำลังใจผมแล้วก็ทีมงานของช่อง Diamond Phachara เนี่ยก็สามารถ donate ผ่านในรายละเอียดข้างล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ donate กันเข้ามาในทุกๆ EP เลยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยลึกลับจับมาเล่า EP ที่ 70 ต้องขอลาไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ